สวัสดีท่านพี่น้องชาวมิไทยทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่นเกมหาเหวอะไรก็ไม่รู้แหละแอนจำชื่อได้แหละแต่แอนไม่พูด ผลิตโดยช่างมัน แอนเล่นมาหลายวันแล้วแอดเอ้ยแอดเล่นมาได้แค่วันเดียวแอดเล่นกับเพื่อนแอดได้แอดเล่นมีเลเวลสี่แล้วอันนี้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 เนียนอันนี้เนียนโอ้พวกมึงไปเล่นด่านนี้กันเหรออีเวนเอ้ย อี อืมอืมทางทั้งนั้น ฉันก็อย่าเล่นแบบนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ เจอมันจะขึ้นไปได้ไงมันมีบาเรียอยู่ข้างนอกแต่ เหลืออีกสามสิบวิเขาน่าจะให้มีดวงตาในการดูเพื่อนเนอะ อันนี้คือ your on time win อือฮึ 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 อือฮึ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 อีกแค่หนึ่งอันก็จะสามร้อยแล้ว ทำไมไม่ได้เล่น เจคนไทย อืม อืม เอาแบบนี้ไม่ง่ายกว่าเราจะเล่นแบบนี้ เราจะเล่นแบบนี้มาแม่งเราจะเล่นแบบนี้ มาเลยมาเลยมาดิ กูขอเถอะแบบนี้เถอะกูขอแบบนี้เล่นง่าย เพราะ โอเคแบบนี้ก็ได้แบบอีก เราจะบินไปบนท้องฟ้า เราจะ ไอ้สัตว์ ด่าใครเนี่ย ว้ายพิมพ์ไม่ได้อีกอีกซอน โอเคกูจะไม่ปลอมร่างเป็นของมัน ฉันมีวิธีเนียนของเจียน กูทำเป็นรูปเนี่ย แค่นี้เนาะ วิ่งวิ่งดิวิ่งวิ่งรออะไร รออะไรวิ่งสิวิ่ง วิ่งเจเด้วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งแต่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 ไปก่อนเนียนเนียนไว้ก่อนเนียนเนียนไว้ก่อน มันยังจับตัวก็ได้อีเวน วิ่ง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  เนียนไปกับตรงเนี้ย โอ้เนียนไปกับตรงเนี้ย ใช่กูเนียนไปกับพวกเนี้ย เฮ้ยกูเนียนกะ ไอ้เร็ว นี่คือคนที่ตายโดยไม่รู้อีหน่อยนี่ สวัสดีทุกคนฉันตายมาโดยไม่รู้อีหน่อยนี่ แล้วตูก็ต้องมันรับพวกเองนี่นะจะเอาด่านเนี้ยจะเอาด่านเนี้ยจะเอาด่านเนี้ยด่านเนี้ยด่านเนี้ยเล่นง่ายด่านเนี้ยเล่นง่ายด่านเนี้ยเล่นง่าย คนนี้ฆ่าคนได้เยอะจัง เท่าไหร่ว่า อันไหนถูกสุดเจ็ดร้อยห้าสิบแต่กูปีเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ตัวจัดการกูต้องรอตังค์กูต้องรอตังค์อีกต้น สิบสองบาทเลยโอ้ยเยอะชิบหายเลย ผู้ซ่อนคนซ่อนชนะฉันแล้ว อันนี้อ่อนๆให้อยู่อ่อนๆให้อยู่ทุกคนอันนี้อ่อนๆให้อยู่ นะ ขอตังค์เถอะนะตัวต้องการจะกด โอ้ได้ตังค์มาแล้วได้ตังค์มาแล้วโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่น้อง อ่ะทุกคนมาลุ้นกันแอร์จะได้อะไร Are you sure ใช่ฉันแน่ใจฉันได้ น้ำตาจะไหลขอขอดีๆเถอะกูอุตส่าห์ฝึกตั้งนานนับฉันสนปี คอนคอนคอน อืมได้ตะปูแน่นอนปิดเวทเอ้ยเอาอาวุธแป๊บ อาวุธ เออ มันช่างอุบาตาจริงๆเอาตะปูไปใช้แม่งเอา เย่ผู้หาฉันจับพิรุธได้ทุกคนอยู่แล้วฉันเซียน ฉันเซียนมากๆ you know <laughs> อะแปดอะเจ็ดอะหกอะห้าอะสี่อะสามอะสองอะหนึ่ง โอ้ยหนาว โอเคไปได้ โจมตีโจมตี อันนี้น่าสงอ้าเจ็บคู่มือ ไปไปกับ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 โอเคไปกันต่อ คนนู้นน่าสงสัย มึงมันน่าสงสัยมึงมันน่าสงสัย มึงมันเอาปูหานเหมือนกันเหรออ๋อ ปากกูบอกชื่อกูเป็นชื่อมัน อีเดออีนี่ ทำไมถึงกระโดดอย่างนั้นฉันไม่เชื่อใจเจ้าหมอนี่ถ้าจะต้องโจมตีมันฉันจะต้องโจมตีมัน อ้าวไม่ไม่เกินโอ้ไม่ไม่เกิน ยูจับทิกไม่ได้เลยไม่ได้เล่นนานงั้นนั่งเป็นเพื่อนด้วย สวัสดีค่ะถ้าเขาทำเป็นเพื่อนด้วยทุย ไปกันต่อ ใครสั่งใครสอนให้มึงเต้นใครสั่งอ้ายเจน กูอย่างไรเนี่ยกูก็ยังเอออยู่กับเพื่อนแล้วกัน โอ้ยสงสารเพื่อนบัดซบชิบหาย กูมายืนเต้นเป็นเพื่อนมันได้ไหม อืมมันจะมีใครให้ฉันนั้นจัดการได้ แล้วมึงจะทุบตู้ เอ ที เอ็ม ทำประเสมึงดิเวน เนี่ยเนี่ยทุกคนก็เดินขึ้นไปไม่ได้ฉันทำให้ดู โมเยอะโมเยอะจริงๆเลยนะโมเยอะจริงๆเลยเหรอ ตอนแรกมันมีคนแค่คนเดียวคนนี้แหละ โอเคเพื่อนอย่างน้อยพวกเราก็เจ็บไปด้วยกัน นี่ถามจริงพวกเราเจอใครบ้างไหมเนี่ย คนนี้แหละคนนี้ยังไงก็คนนี้ละคนนี้ละคนนี้ยังไงก็คนนี้ละยังไงก็คนนี้แหละยังไงก็คนนี้ โอเคกูว่าไม่ใช่คนนี้แหละ นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งโอ้ยชิบหาย คนซ่อนจะนะ พวกมึงแอบตรงไหนกันวะกูหามึงมึงไม่เจอสักตัวเลย อุตส่าห์จะโชว์เทพชิบหายไง เสียฟอร์มหมด กำลังทำความสะอาดมึงทำความสะอาดชีวิตกูมากกว่า ไม่มีใครตายเลยนอกจากพวกตูที่ตายได้แหละมีคนตาย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเป็นที่ก่อสร้าง คนส่วนมากจะทำตามคนส่วน ใหญ่ <laughs> กูให้ประมาณมันเยอะนะ No รู้จักเขาว่าไม่แม่ชะตานี่ฉันขอเลือกบางพวกเองเลือกกันมาเยอะแล้ว เลเวลอัพเลเวลห้าจะเป็นไงนะอยากรู้จังเลย ผู้ซ่อนขอรับกับผม วิ่ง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  เราเกิดมาในที่ ที่ไม่มีใครนั้นอยากเห็น เรานั้นเกิดมาทำไม เราก็ยังไม่รู้ เราก็ยังไม่รู้เลย ติ้งตองเรามาอยู่ตรงนี้ เพื่อความเย็นให้ได้ก่อนได้หรือเปล่าเจ้า ไม่มีใครสังเกต คนอย่างกูได้หรือไง <laughs> ติ้งตองเปิดประตูให้หน่อยสิ แบบแบบแบบ ไม่เจ็บคอ พี่เขาทำสิบนาที ฉันก็ต้องตัดต่อด้วย ใช่ปะฉันต้องตัดต่อด้วย ตัดต่อเสียง
ใครมามองเธอก็อยากจะแช่งให้ตาบอด ใครมาคุยกับเธอก็อยากให้น้ำท่วม
โอเค ไม่ดีกว่า เขาบอกว่าที่ในการนี้คือต้องทำเป็นวงล้อมอย่างนี้ แล้วก็จะไม่มีใครมาหาฉันเจอ แล้วก็เป็นแล้วก็คงไม่มีใครจะหาฉันเจอเลย เพราะฉันไม่มีใครสนใจ <laughs> อืมยี่สิบสามธันวาเดือนนี้ ก็จะวันเกิดแอลแล้ว เอาเตอร์จะไหนตรงกับวันฉลองวันคริสต์มาสพอดี เอ๊สี่ปีมีครั้งเดียว ติ๊ก นิดเดียวนะอันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวตอนสิบวิแอลจะวิ่งไปกวนทีนคนอื่น หรือแอลก็จะตาย ตายแบบน่าสงสาร โอ้ยหนาว รู้ไหมว่าตัวนั้นตัวจริงฉันเนี่ยฉันเนี่ยคือตัวปลอม you know <laughs> เอาเกินสิบวิละ เอ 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 เย่ฉันชนะ เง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  เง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  อืมถ้าได้สามร้อยฉันก็จะได้พอดี เย่ เลเวลห้าแล้ว Within shop ฉันจะได้ มันฟรีฟรีไหมครับ เออได้ไปซื้อของกระจอกจนได้ฉันก็ไม่ได้อะไรเลย เสียได้อีกใช้อันนี้มันเดิมก็ได้ ปิดปิด นะ ขอดูหน่อยฉันจะเลือกด่านนี้ I love you ด่านนี้ ห้าฝึกแล้ว เอ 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 ฉันเลเวลห่านต่อไปเลเวลสิบก็จะคนละอันกันแล้ว ผู้สอน ไป เอ้ย เราสงสัย ทุกคนต้องตอบแอดหลังจากที่แอดพูดคำนี้แล้วก็ลง ลงคำตอบให้แอดด้วย ทั้งทางที่ สามบวกสามได้หกแต่ทำไมสามบวกสี่ได้ ได้เจ็ดล่ะ งง ปะเอ้ยไม่ใช่ดิ แอดพูดผิดแอดพูดผิด แอดไม่รู้แอดแอดเหมือนแอดพูดได้นะแต่แอดลืมไปแล้ว เฮ้ยอย่าตีอย่าตี <laughs> กูแอบเหมือนเดิม แล้วก็ให้มันจับที่เพื่อนไป ส่วนกูก็จะเล่นเป็นบอท เพื่อนมันจะปีนน้ำเฮียเลยมันจับได้ง่ายรู้ไหมแก โอ้ยตีมั่วชิบหายวิ่งต้องวิ่งแล้ว จำเราน่าจะจำเราไม่ได้แล้วล่ะโอ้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  วิ่งกลับมาด้วยความ เนียนค่ะ เนียนเลย วิ่งกลับมาด้วยความเนียนเนียน เนียนเนียน เนียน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  เห็นไหมแอปไปฝึกแอปไปเปลี่ยน skin มาแล้วก็เติมมาเยอะเลยเดี๋ยวเป็นผู้ชายกล้ามใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวก่อน นั่ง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 แตะแตะนั่ง <laughs> เฮ้ยมานั่งเป็นเพื่อนกูหน่อยเฮ้ยนั่งนั่งนั่ง ติ้งจัง ประตูให้หน่อย วิ่ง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  กระโดดลงแล้วไม่อยู่ได้โคหรอก ลงแม่น้ำได้ไหม อืมอืมเดี๋ยวขอแตะหน่อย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  ขอแตะหน่อยขอแตะหน่อยขอแตะหน่อย วิ่งเย่ฉันชนะด้วยความใกล้ตาย ใช่ชนะด้วยความใกล้ตายใช่ไหมแก เห็นไหมใช่ ปิ้ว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 อ้า โอ้โหทะลุเข้ามาข้างในเลย อืมฮึได้ที่สองครับท่านผู้ชมทุกท่าน คนมันเก่งอันเนาะ งั้นก็ฝากเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชมทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวแอดก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะคะบ๊ายบาย